สวัสดีค่ะ ครู PILADDA ดวงจันทร์ค่ะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สงขลาเขตสองค่ะ ขอนำเสนอผลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาเทคโนโลยีค่ะ องค์ประกอบที่หนึ่ง คุณภาพ นวัตกรรมที่นำเสนอ การใช้รูปแบบ PILADDA โมเดลสำหรับการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ด้วย Seven Step เอส ที พี เพื่อส่งเสริมทักษะการรู้เทคโนโลยีดิจิทัล ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านกำแพงเพชรค่ะ คุณลักษณะของนวัตกรรมประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ค่ะ P Plan วิเคราะห์แผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ จากสถานการณ์การระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้แพร่ระบาดอย่างรุนแรงไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อการศึกษาของทุกประเทศนะคะ สำหรับประเทศไทยก็ไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ตามปกติ กระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานการศึกษาได้กำหนดนโยบายการจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ด้วยแนวคิดที่ว่า การเรียนรู้นำการศึกษา โรงเรียนอาจหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ และด้วยเหตุนี้จึงได้ปรับรูปแบบการจัดการเรียนรู้จากออนไซต์มาเป็นออนไลน์ เพื่อจะนำไปสู่การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และขั้นตอนในการจัดการเรียนรู้ I Image การค้นคว้าและการออกแบบการจัดการเรียนรู้ค่ะ ที่หนึ่งนะคะ About Project ก็คืออ่าเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะ แล้วก็ History of ไอ โอ ที ก็คืออาประวัติความเป็นมา แล้วก็ Smart Life การดำรงชีวิตอัจฉริยะค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ Smart Community ก็คือชุมชนอัจฉริยะนั่นเอง แล้วก็หัวข้อที่ห้าก็คือ Smart Environment เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ Smart Farm นั่นเองค่ะ แอล เอ Learning by Active Learning จัดการเรียนรู้ Active Learning ด้วย Seven Step เอส ที พี ค่ะ
เสียที่หนูชอบคือสมาร์ทโฮม
สำหรับในขั้นตอนนี้ครู PILADDA คิดว่า
เพราะช่วยอำนวยความสะดวกสบาย
จะทำอย่างไรให้การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์
ชีวิตในบ้านของ
ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้เรียนนั่งฟังบรรยายจากผู้สอนเพียงอย่างเดียวค่ะ
ฉัน จึงให้ ฉันจึงอยากให้บ้านของ
แต่ผู้สอนต้องมีกระบวนการจัดการเรียนรู้
ฉันเป็นแบบสมาร์ทโฮม
ที่ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและมีปฏิสัมพันธ์ในการจัดทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
ขอบ ขอบคุณที่รับฟังและ ค่ะ
เพราะการเรียนรู้ที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะได้นั้น
ดาดา
ก็ต้องลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง
อ้าวฉลาด
จึงจะทำให้ผู้เรียนเข้าใจบทเรียน แต่ในขณะเดียวกันนะคะ
ครูค่ะ คุณสอนแรมครับที่ผมชอบ
ผู้เรียนเป็นชั้นเด็กเล็กไม่สามารถดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมายจากผู้สอน
ผมชอบตรงที่ว่า คือ ม
1 16ด้วยตนเองคนเดียวได้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ค่ะ จึงจำเป็นต้องมีคนคอยชี้แนะ โดยอาศัยการมีส่วนร่วมกับบิดามารดาหรือผู้ปกครอง ดังนี้นะคะ Student Inform นักเรียนรายงานตัว ผู้สอนเช็คชื่อการเข้าชั้นเรียนออนไลน์ ในขั้นตอนนี้นะคะ ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดเตรียมเครื่องมือหรืออุปกรณ์และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้แก่ผู้เรียนค่ะ Teacher Goal ครูแจ้งวัตถุประสงค์การเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนทราบ เพื่อตระหนักถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง ที่มีต่อการเรียนผ่านระบบออนไลน์ค่ะ Student Review ในขั้นตอนนี้ผู้สอนและผู้เรียนทบทวนเนื้อหาก่อนการเรียนรู้ แสดงถึงการมีปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนระหว่างผู้สอนและผู้เรียน Student Learning ผู้เรียนเรียนรู้เนื้อหาผ่านสื่อออนไลน์ โดยผู้สอนเตรียมสื่อสำหรับการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ ตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนดขึ้น Teacher Assign Workloads ครูผู้สอนมอบหมายภาระงานให้แก่ผู้เรียน ในขั้นตอนนี้ผู้ปกครองอาจมีส่วนร่วมในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เรียน ให้ส่งงานผ่านระบบออนไลน์ได้สำเร็จค่ะ Teacher Check Comprehension ผู้สอนตรวจสอบความเข้าใจของผู้เรียนในระหว่างเรียนออนไลน์ได้ตลอดเวลา หรือทุกครั้งเมื่ออธิบายเนื้อหาจบ Teacher Follow and Evaluation ครูติดตามผลงานของนักเรียนและประเมินผล ในขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถติดตามผลการเรียนของผู้เรียน ดังนั้นเมื่อผลการประเมินไม่ผ่าน ผู้เรียนสามารถปรับปรุงงานได้ เพื่อให้มีการพัฒนาและสร้างความเข้าใจแก่ผู้เรียนมากขึ้นค่ะ D. Discussion อภิปรายผลการจัดการเรียนรู้ ได้แก่ การเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนความคิด แบบร่วมมือ แบบทบทวนโดยผู้เรียน และการเรียนรู้แบบวิเคราะห์วิดีโอ D. Development การปรับปรุงและพัฒนา ในขั้นตอนนี้เป็นการตรวจสอบคำตอบแสดงผลการเรียนในรูปแบบออนไลน์ ผ่าน Google Sites ผู้เรียนและผู้ปกครองสามารถดูความก้าวหน้าในการเรียนเพื่อปรับปรุงในครั้งต่อไป A. Assessment ประเมินผล เป็นการประเมินผลของผู้เรียนตามสภาพจริงของกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ องค์ประกอบที่สอง คุณประโยชน์ ผลการวิจัยพบว่า นอกจากนี้ผลที่เกิดต่อวงการวิชาชีพครู งานวิจัยชิ้นนี้ได้รับรางวัลชมเชยระดับภูมิภาคของภาคใต้จากคุรุสภาค่ะ องค์ประกอบที่สาม ความคิดสร้างสรรค์ จุดเด่นของนวัตกรรมมีดังนี้ค่ะ
รู้จักเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อประยุกต์ใช้หรือปรับตัวให้เข้ากับชีวิตประจำวัน สร้างความใกล้ชิดให้กับสมาชิกในครอบครัว ผู้เรียนมีวินัยในการเรียนปฏิบัติตนตามกติกาการเรียนออนไลน์ได้เป็นอย่างดีค่ะ และเหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิดค่ะ ครูที่ดีอย่างมืออาชีพ ต้องรู้จักการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน และบริบทของสถานการณ์นั้นๆ ค่ะ ครู PILADDA ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ